สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสไปดูฝูงสัตว์ฝูงหนึ่ง ซึ่งเราก็มักจะเรียกกันว่า สุนัข ซึ่งแน่นอนว่า บนโลกนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสัตว์ตัวนี้นะฮะ แต่ที่ขำขันมากไปกว่านั้นก็คือว่า เราได้มีโอกาสสนทนากับเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นนักเรียน นายตำรวจตชด.เวลาเขา มาประพฤติปฏิบัติตนเนี่ย เขาก็มักจะเรียกขานกัน ด้วยสรรพนามเล่นๆว่า ไอ้และก็สัตว์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เลี้ยงสุนัขด้วยแล้วเขาก็เอาสุนัขน่ะมาดูแลปฏิบัติประหนึ่งว่า เป็นลูกของเขาเลยทีเดียวแต่เขาก็เรียก สัตว์นั้นว่าลูกหรือสุนัขนั้นว่าลูก ตัวเล็กบ้างอะไรทำนองนี้เขาก็มาบ่นให้เราฟังก็เลยมีข้อคิดให้กับเรามวลมิตรทั้งหลายได้ฉุกคิดกันนะว่า วันใดก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะในสรรพสิ่งเนี้ยเวลาเราจะไปแผ่เมตตาเราก็จะบอกสัพเพสัตตาใช่ไหมก็ไม่ได้จำกัดเจาะจงว่าเขาเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรนะเพียงแต่ว่าสรรพนามทั้งหมดเนี่ยถูกการสมมติยกขึ้นมาให้เรียกตัวตนบุคคลเราเขา ดังนั้นภาพที่เห็นอยู่ background ข้างหลังผมเนี่ยก็ไปเอาบรรยากาศจากสุนัขจริงๆสุนัขมีเยอะมากนะเป็นร้อยๆตัวแต่วันนี้เพลินมันสายแล้วก็เลยไม่ได้เอาบรรยากาศนั้นมาฝากกัน ก็เลยมีนักปราชญ์ท่านสมณพระพุทธให้เครดิตท่านหน่อยท่านได้พูดไว้ว่าระวังนะ เรานำสัตว์สรรพสัตว์หรือสัตว์เป็นหมาเป็นอะไรก็แล้วเป็นอะไรก็แล้วแต่มาว่ากันมาด่ากันเราเองก็จะเป็นคนเราจะเป็นสิ่งนั้นหรือเรามีสิทธิ์มีส่วน ไม่มากก็น้อยที่จะเป็นในสิ่งที่เราพูด ท่านจึงบอกไว้ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นสิ่งไหนให้เราพูดสิ่งนั้น เรามีจินตนาการอย่างไรเราอยากจะคิดอะไรเราอยากจะมีเหตุผลกลไกกับใครอะไรยังไงให้เรานึกและจินตนาการเช่นนั้นแล้วเราก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะแห่งความเป็น นายคนหรือลูกจ้างคนหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่สูงส่งหรือจะ ต่ำต้อยไปมากกว่านี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่า สัจจวาจาที่เอ่ยออกมาจากปากเราเรามีเจตนาอย่างไรเขาก็จะจัดการเราอย่างนั้น ดังนั้นเวลาเราไปอยู่กับฝูงชนไปอยู่ใครไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับฝูงหรือไปอยู่กับแฟน อย่าระวังนะสิ่งหนึ่งที่เรามักจะโดนก็คือการคอรหานินทาจริงไหม ดังนั้นจงจำไว้ว่า คำว่าสัตว์ หรือหมาเนี่ยเขามาเปรียบเปย เป็นคำพูดที่ติฉินนินทากันท่านเลยแต่งไว้อย่างนี้ว่า นินทานี่เหมือนหมาแทะไม่ข้องแวะแทะกับหมาอ่อนเพลียนี่เสียเวลามันไร้ค่าสำหรับเรา ถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นคนที่ ไร้ค่าไม่มีสาระ เราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เราจะปฏิบัติตนเหมือนกับคนที่เขามาว่าเราว่าเราคือไอ้สัตว์อะไรทำนองนี้ประทานอภัยไม่ได้พูดคำหยาบแต่บอกให้เรารู้ว่าเราต้องวางตัวให้ถูกกับ สัจวาจาที่เราเปล่งไปเพราะนั่นก็คือ นิสัยอุปนิสัยและสันดอนสันดานที่เราจะเป็นไปในปัจจุบันขณะในอดีตขณะก็ตามแต่หรือในอนาคตที่เราจะก้าวย่างก็ทีนะต้องระมัดระวังว่าวาจานี้เป็นแก้วตาดวงใจของใบหน้าของเราเป็นศักดิ์ศรีของเราเป็นเกียรติคุณของเราเป็นเกียรติศัพท์ของเราเป็น เกียรติยศของเราในการสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยบิดรมารดาเขาให้มาดีแล้วอย่าไปให้ตามที่เขาคนอื่นเขาให้เราว่าเราเป็นไอ้สัตว์ เราต้องเป็นตัวของเราเพราะไม่นั้นเราจะเป็นไปตามดังที่เขาพูดให้กับเรา ดังนั้นจงระมัดระวังวาจาของตนมากกว่าที่จะไปควบคุมวาจาคนอื่นซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะ สวัสดีและขอบคุณนะ